ก่อนดี ด้านนี้เนาะรู้สึกด้านนี้จะพร้อม คู่หนึ่ง คู่สอง คู่สาม หนึ่ง สอง สาม คู่สี่ คู่ห้า คู่หกนะคะ ตามนี้ อ่ะ พร้อม เสียงปรบมือให้คู่หนึ่งเลยค่ะ มีไมค์สองตัว ปรบมือไม่น่าลุกเลยอ่ะ พอใจไหมคะ เสียงปรบมือพอใจไหมคะ
ไม่พอใจค่ะ
<laughs> อ่าเชิญค่ะ อ่าฟังเพื่อนนะคะ
เอ่อเอ่อสวัสดีค่ะขอสายคุณลุงค่ะ
ค่ะพูดอยู่ค่ะ
ค่ะคุณลุงเล็กโทรจากบริษัทพีโคซ่านะคะเครื่องสำอางราคาส่งค่ะพอดีว่าเห็นคุณลุงเนี่ยฝากชื่อเบอร์โทรไว้นะคะว่าสนใจไม่ทราบว่าตอนนี้พอจะมีเวลาคุยสักประมาณหนึ่งนาทีไหมคะ
เอ่อคุยได้ค่ะแต่ว่าคงไม่ไม่น่าจะเกินหนึ่งนาทีนะคะเพราะว่ามีประชุมค่ะต่อ
อ๋อได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนิดนึงก่อนนะคะว่าตรงนี้ไม่ทราบว่าคุณลุงที่สนใจเนี่ยเอ่อซื้อไปใช้เองหรือว่านำไปขายอะคะ
อ๋อพอดีเปิดร้านอยู่อะค่ะจะซื้อไปขายต่อ
อ๋อโอเคได้ค่ะถ้าในส่วนของการนำไปขายเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะคือถ้าซื้อแบบเยอะอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนลดแล้วเราจะมีโปรโมชั่นซึ่งสิ้นปีอย่างเงี้ยค่ะจะมีการแจกทองด้วยนะคะสำหรับลูกค้า
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือว่าถ้าอย่างคุณลุงสนใจตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวเล็กส่งเมลรายละเอียดตัวสินค้าให้นะคะแล้วก็จะเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับรายการเล่นทองด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงตรงนี้คุณลุงมีอะไรที่สงสัยเนี่ยจะโทรกลับมาเป็นเบอร์นี้เลยก็ได้หรือว่าจะส่งเมลตอบกลับได้นะคะ
เอ่อได้ค่ะอย่างนั้นรบกวนส่งเมลรายละเอียดของสินค้าแล้วก็โปรโมชั่นมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปค่ะ
อ๋อได้ค่ะถ้ายังไงต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่ให้อนุญาตอธิบายคร่าวๆตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ